ถ้าไม่ได้ทำอินดีมชีวิตของพี่ๆน้องๆจะเป็นยังไง ลองไปฟังกันดูนะครับ
ชีวิตผมถ้าไม่ได้ทำอินดีมจะเป็นยังไงเหรอมันไม่ใช่แค่ทางเลือกอินดีมมันคือทางรอดสำหรับผม
รถคันนี้ก็คงไม่ใช่ของผมอีกต่อไป
ก็จะอยู่ในทะเลนะครับ เพราะผมเป็น dive master นะครับ
จะยังมีหนี้มีสินอยู่นะครับ ชีวิตผมก็จะค่อนข้างที่จะเครียดนะครับ
มีหนี้สินมากมายนะครับ เอาเงินในอนาคตมาใช้แล้วนะครับ
สิ้นหวังท้อแท้ เพราะว่าคุณภรรยามีหนี้
บ้าไบโพล่าโรคซึมเศร้าแน่นอนค่ะ
แม่คิดบัญชีอยู่ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ารถแล้วก็หนี้เยอะแยะมากมายเลยแม่ยังทำให้เสร็จเลยพีท
ไม่มีคุณค่าเพราะว่าเราไม่สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ
ย่ำอยู่กับที่นะคะ ไม่ก้าวกระโดดนะคะ
เครียดค่ะ เงินไม่พอใช้ไหนจะต้องดูแลพ่อแม่อีก
แล้วก็ต้องเป็นพนักงานประจำและทำงานประจำไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้ว่าต้องทำถึงเมื่อไหร่
ผมก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อไปขายผักช่วยครอบครัว
ต้องทำงานประจำต่อไปแบบนี้ โดยที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเลยนะครับ
ต้องทำงาน ต้องทำงาน แล้วก็ต้องทำงานชีวิตก็คงจะเหี่ยวเฉา ไม่มีโอกาสได้เป็นมนุษย์เงินล้าน
เข้างาน8 โมงนะคะกินอาหารในรถด้วยนะ
ก็คงจะต้องเป็นหนี้เหมือนเดิม ทำงานมา 14 ปี ใช้ชีวิตมาเหมือนเดิม ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็คงจะต้องเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิม
ค่ะเหมยอินดี้มาจากประเทศเวียดนามนะชีวิตที่ต้องทำงาน 12 ถึง 15 ชั่วโมงเหมือนเหมยมาก่อนนะคะ
ไม่มี PR สาวสวยแบบเกรซอินดีม
ได้ทำงานหนักต่อไปครับ เพราะว่าผมมีแค่ช่องทางเดียวในการสร้างชีวิต
ค่าบ้านค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิต
บางเดือนตังชนเดือนนะคะ ไม่ถึงเดือนก็มีนะคะ
เงินเดือนของผมในแต่ละเดือนมันไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว
หาจับป่าน้ำทงน้ำทาหากินไปมือๆหน้าแล้งแบบนี้จะสิเพศหยัง
กลับไปจนค่ะ ซึ่งความจนมันน่ากลัวมากๆเลยนะคะ
จะมีหนี้สินก็ต้องทำงานหนักเหมือนเดิม ตื่นเช้าไปทำงานเหมือนเดิม
เล่นหวยมีบ้านหมดบ้านมีรถหมดรถ
ชีวิตไม่อิสระเลยนะคะ มีหนี้สิคะหนี้รายเดือนแต่ละเดือนนะ
เวลาเจ็บป่วยยามป่วยยามไข้เราก็ไม่มีเงินสำรองเลยค่ะ
ไม่รู้จะตอบคำถามเจ้าหนี้ว่ายังไง เพราะเจ้าหนี้ถามตลอดว่าจะใช้เมื่อไหร่จะใช้คืนยังไงจะเอาเงินที่ไหนมาใช้คืน
จะไม่มีรายได้เสริมที่สามารถทำงานคู่กับงานประจำได้
ทำงานมา6 ปีถามว่าตอบโจทย์ชีวิตได้ไหม ตอบคำเดียวเลยว่าไม่ค่ะ
ต้องคอยบอกพ่อกับแม่ มีใครมาถามหาแหม่มนะ ก็บอกว่าไม่อยู่ละกัน
คือเราไม่มีเป้าหมายในการเก็บเงิน เพราะว่าเราแค่คิดคำนึงว่าวันนี้เราจะกินอะไร พรุ่งนี้เราจะกินอะไร
การทำงานอ่ะมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ไปทั้งหมดนะคะ
หมิวคงท้อแท้สิ้นหวังและหมดหนทาง เพราะเราต้องดูแลลูกๆ
เงินเดือนออกจ่ายบัตรจ่ายค่างวด แล้วก็ต้องถอนบัตรออกมาใช้ใหม่
ชื่อนาเดอร์จากสปป.ลาว ชีวิตจะเป็นหนี้คือเก่าหรืออาจจะเพิ่มขึ้นกว่าเก่า
เช้าชามเย็นชามไปทำงานตอนเช้า
กลับมาบ้านนอนพักนะคะ ที่ทับถมหนี้สินอยู่ตลอดเวลา
กินนอนตื่นไปทำงาน
กินนอนตื่นไปทำงานบ้านโรงพยาบาลบ้านโรงพยาบาลอย่างนี้นะคะ
หนี้ก็ยังเท่าเดิม
ไม่รู้ว่าเราจะปลดหนี้ได้ในตอนไหนครับผม
ทำงานร้านอาหารค่ะอยู่จังหวัดชลบุรีทำมานานแล้วค่ะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะ
ทำงานเป็นกรรมกรหรือร้านอาหารหรืองานทั่วไปรับรายได้ก็ประมาณ300 บาทต่อวัน
แทนที่หนี้สินเราจะค่อยๆลดลงใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่เลยมันกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแย่ลงนะครับ
ก็คงจะต้องนอนอยู่บ้านนะคะก็ขอตังค์พ่อตังค์แม่อยู่แน่เลยไม่งั้นก็ต้องทำงานประจำไม่โอเคเลยอ่ะ
ค่าหนี้รายวันอีกจิปาถะเลยมันน่าเบื่อมากอ่ะไม่มีความหวังไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรเลยอ่ะ
สปป.ลาวนะครับในการที่ผมเป็นเจ้าของกิจการทุกวันนี้ไม่รู้ว่าวันไหนที่เราจะหยุดทำได้เพราะว่าเนื่องจากรายได้เนี่ยไม่พอกับรายจ่ายครับ
ทำงานที่ตัวเองรักที่ตัวเองถนัดทำให้คนอื่นๆประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วคุณต้องการอะไร
พอเป็นแม่บ้านนะคะไม่ได้ทำงานประจำรายได้ของครอบครัวส่วนใหญ่ก็มาจากสามีอะค่ะ
แล้วจะเอาเงินที่ไหนล่ะมาปลดหนี้ให้พ่อกับแม่ได้
ขาดรายได้ขาดเงินทุนสำรองที่เราต้องการ
ทำแต่งานแต่งานแต่งานเก็บเงินเอาไว้จ่ายหนี้โอ้เซ็งเครียดใครเป็นแบบนี้บ้างนะคงต้องนอนตีนไก่หน้าผากแบบนี้โอ้
ชีวิตในวันนี้คงไม่มีหลักประกันปลดหนี้ให้ชีวิตฉัน
ผมก็จะไม่รู้ว่าในโลกนี้ยังมีธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ
ไม่ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆไม่ได้เจอเพื่อนดีๆ
ก็มีหนี้สิคะปวดมันล้าวไปที่หัวใจนะคะการเป็นหนี้นะคะ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ คุณแม่ได้โปรดรับรู้ด้วย
คงจะเป็นเหมือนกับมนุษย์เงินเดือนทั่วไปนะครับที่ไม่ค่อยกล้านะครับทำสิ่งอะไรแปลกใหม่นะครับแล้วคงจะเป็นหนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะ
เครียดอะเครียดหนักเลยเพราะว่าเราอะมีหนี้เยอะใช่ไหม
ก็ยังอยู่แบบเดิมๆครับอยู่แบบมีหนี้อยู่แบบมีภาระ
ปลดหนี้ไม่ได้เพราะรายได้กับค่าใช้จ่ายมันไม่สมดุลกันเลยค่ะ
ไม่ได้ไปไหนไม่มีอะไรให้ครอบครัวต้องเปิดร้านทุกวันไม่มีวันหยุด ไม่ได้หยุดสงกรานต์ไม่ได้หยุดปีใหม่
มืดแปดด้านไปหมดไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนใช้ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ให้หมด
ถ้าไม่ได้ทำอินดีมปุยก็คงไม่ได้มีเงินไปปลดหนี้ให้กับครอบครัว
หนี้สินก็คงเหมือนเดิมมีหนำซ้ำอาจจะเพิ่มขึ้นตอนนี้ปาล์มราคา2 บาท ยางก็ราคาตกต่ำสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ย่ำแย่กันหมดนะครับ
นี่คืออาหารจานหลักของพนักงานเงินเดือนอย่างผมมาม่า
คงต้องทำไร่ตามเดิมต่อไปละค่ะก็คงจะย่ำอยู่กับที่แล้วก็เป็นหนี้กันต่อไปนะคะ
เราคงจะงงกับอนาคตข้างหน้าว่าเราจะหาเงินที่ไหนเก็บไว้เป็นทุนสำรอง
ไม่มีความสุขนะคะ ไม่มีเงินนะคะ จ่ายค่าโทรศัพท์ ไม่มีเงินซ่อมโทรศัพท์ด้วยซ้ำนะคะ โทรศัพท์พัง
ต้องไปนั่งเฝ้าร้านหมูจุ่ม มนุษย์กลางคืนเหมือนเดิม กลางวันนอน กลางคืนทำงานอะไรเงี้ย มันจะแตกต่างจากคนอื่น
ซักก็ยังเป็นแม่ค้าเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นแม่ค้าที่ซักไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหนี้มันมากขึ้นเรื่อยๆ ยังไม่มีหนทางที่จะปลดหนี้ได้นะคะ
ค้าที่ขายของตามตลาดนั้นนะคะ หาเช้ากินค่ำนะคะ และออกขายของทุกๆวัน ถ้าวันไหน ตาไม่ได้ขายของตาก็จะไม่มีรายได้
งานเก่านะคะก็เป็นงานที่เราจะต้องออกเดินทางนะคะ ตั้งแต่เช้ามืดเลยกลับมาอีกทีก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มบางวันก็ตี 1 ตี 2เลยนะคะ เป็นงานที่เครียดมากแล้วก็ไม่มีความสุขเลย
ผมก็ต้องทำสวนของผมไปทำอย่างนี้มา10 กว่าปีแล้วครับ พร้อมกับหนี้สิน
ยังคงเป็นหนี้อยู่ค่ะ จะเจอแต่เรื่องเดิมๆสิ่งเดิมๆชีวิตเดิมๆ
จบมาแล้วเราจะมีงานทำไหม จบมาแล้วครอบครัวจะสบายไหม
หงุดหงิดง่าย อารมณ์ไม่ดี แน่ๆ คงจะได้กินยาแก้ปวดแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นุ้ยก็ลงทุนมาหลายตัวเหมือนกัน ค่อนข้างจะเจ็บมาเหมือนกันค่ะ
ผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนพี่ๆที่ลงคลิปเลยครับ สิ้นเดือนก็ปวดหัวแต่กับเรื่องเงิน
เวลาชีวิตที่มันแย่ มันมาเป็นแพ็กเกจนะครับ
ก็คงจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่า หรือไม่ก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีสังคม ไม่มีเพื่อนนะคะ อยู่คนเดียว
ก็ตามปกติแล้วก็คือชีวิตคนทำงานไม่มีเงินเก็บน้อยคนนักที่จะได้มีเงินเก็บได้
เป็นคนว่างงานอยู่ไปวันๆเนี่ยสิคะ หางานยากมากเลยค่ะ
แอนไม่มีเงิน แอนอยากมีเงินเข้ามา support ในครอบครัว เพราะว่าแอนเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะ
หนี้สิน ภาระ บัตรเครดิต นู่นนี่นั่น สหกรณ์ก็ต้องกู้ โอ้ทุกอย่างเลยค่ะ
เราก็คงจะต้องทำอะไรซ้ำๆซากๆเหมือนเดิม รายได้ของเราก็ไม่พอที่จะจ่ายเหมือนเดิม
เราก็ทำแต่งานเนาะขึ้นเวรลงเวรนะคะ ชีวิตมีแค่งานและงานนะคะ
ป่านนี้คงเป็นไบโพล่าไปแล้วค่ะ ก็คงจะเป็นโรคเครียดนะคะ
อาชีพตัดผมชายนะคะ ก็ยืนขาแข็งตัดทั้งเดือนต่อไปนะคะ
ไม่มีอะไรทำนอกจากทำงานประจำอย่างเดียว
เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูกไปวันๆ ไม่มีความฝัน ไม่มีความหวัง
ก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวต่างประเทศ ไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น
ไม่มีเงินจ่ายงวด งวดมีอะไรบ้างนะคะ ออมสินกรุงศรีกรุงศรีออโต้
เป็นหนี้ต่อไปครับผม ก็เครียดนะครับ จนนะครับ ครอบครัวแตกแยกครับผม
เราก็จะไม่มีความสุขบ้าบอคอแตกอะไรอย่างนี้นะคะ หน้าตาก็คงจะไม่สวยงามขนาดนี้นะคะ
ทำงานไปเช้ากลับมืดทุกวัน แล้วก็หนี้ก็ยังเป็นหนี้ระยะยาวอยู่ค่ะ
อ้าว
กว่าจะได้เงินแต่ละบาทมันยากนะครับ
คือไม่ได้ใช้สินค้าดีๆ สินค้าคุณภาพ สินค้านวัตกรรมนะคะ ไม่ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ คงไม่มีเงินเพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋า
พลาดความสวย แล้วก็พลาดสินค้าดีๆ สินค้าพรีเมียม สินค้าพรีเมียมที่คนใช้แล้วต้องล็อก
ทำงานเหมือนเดิมครับ เช้าเย็น เลิกงานก็กลับไปพักผ่อนเหมือนเดิมครับ ก็ไม่ได้รู้จักคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านว่าเขาทำมาเพื่อ สังคมช่วยเหลือคนไทยจริงๆครับ
ผมบอกได้เลยครับชีวิตผมจะแย่มากนะครับผมไม่มีรายได้นะครับรายจ่ายก็เยอะนะครับผมภาระก็เยอะ
มันก็ยังเป็นหนี้เหมือนเดิมยังอยู่แบบเดิมๆ
ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปรายจ่ายเยอะว่ารายได้ผมต้องทำใจทุกเดือนทุกวันคิดแล้วมัน
ไม่มีความหวังครับไม่มีรายได้เสริมเข้ามาในชีวิตครับ
ไม่มีโอกาสพาลูกไปไหนเพราะว่าสามีทำงานคนเดียวนะคะ
ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าหนทางที่ผมจะมั่งคั่งหรือมีเงินเยอะๆได้เนี่ยมันจะมาจากช่องทางไหนได้บ้าง
ชีวิตก็ดำเนินตามปกติอะค่ะตั้งแต่ 4:30 จนถึง 4 ทุ่มเด็กป่วยก็ต้องพาไปโรงพยาบาลให้การปรึกษาปัญหาหัวใจ
เป็นพนักงานรายวันครับวันละ 450-500 บาทถ้าวันไหนผมหมดแรงแล้วก็ไม่มีแรงทำงานวันไหนที่ผมป่วยผมก็จะไม่ได้เงินในส่วนนั้น
อาชีพผมเลยครับ อาชีพค้าขายนะฮะไม่ได้แข็งแรงตลอดผมยืนขายของแบบนี้นานๆมันทำให้เราปวดขา
เราก็ต้องถูกกำหนดด้วยคนอื่นครับเราไม่สามารถที่จะมีอิสระไปทำอะไรได้เลยครับ
ขอให้พลังต่างๆในบริษัทอินดีมส่งพลังให้กับทุกคนประสบความสำเร็จอย่างคนที่ทำสำเร็จแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับได้ฟังกันมาครบแล้วแล้วคำถามง่ายๆเลยนะเมื่อไหร่คุณจะเริ่มครับมาเริ่มด้วยกันนะ